เป็นคำถามที่น่าสงสัยว่าทำไมผีต้องหลอกคน ทั้งที่ผีก็เป็นคนที่ตายไป แล้วใหญ่เราถึงได้กลัวผี เพราะคนสามารถตายได้ทุกที่ งั้นทุกที่ก็มีผีเหมือนกัน สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคย กับหนังที่มีชื่อเรื่องว่าผีดุสุดโซลหากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และไปติดตามพวกเราทุกช่องทาง ทั้งแฟนเพจ Facebook และ Instagram เป็นเรื่องราวผีสุดดุทั้ง 10 เรื่องที่เอามายัดรวมกัน แต่ละตอนไม่มีความเกี่ยวโยง เป็นตอนสั้นๆโปรดรับฟัง เริ่มมาที่ตอนแรกกับชื่อเรื่อง ผีอุโมงค์เป็นเรื่องของลุงท่านหนึ่งที่จอดรถอยู่ข้างทางในยามวิกาลจนตำรวจต้องมาทายทักว่าไปไหนมา ลุงก็ตอบว่าไปตกปลาตำรวจได้เอามือสัมผัสกระจก และทักทายอย่างเป็นมิตร และตรวจสอบใบขับขี่ลุงก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ถึงแม้จะมีความเลิ่กลั่กอยู่บ้าง เพราะต้องรีบเอาเงินไปซ่อนตำรวจจับสังเกตอะไรไม่ได้ แล้วบอกให้ลุงรีบกลับบ้านได้แล้ว เพราะมันดึกมากเลยนะคุณ ลุงก็ตอบไปว่าเพิ่งกลับมาจากตกปลานะครับ เมื่อตำรวจพยายามสอดส่องรถด้านใน ลุงก็เอาตัวบัง จนตำรวจทายทักว่าทำไมนั่งแปลกๆ ลุงตอบแค่ว่าขับรถนานมันปวดหลังนะครับ ในจังหวะนั้นวอตำรวจได้ดังแจ้งบุคคลสูญหายทำให้ตำรวจต้องรีบไปตรวจสอบ และบอกให้ลุงไปซ่อมรถบ้างนะ กันชนด้านหน้ามันบุก และตำรวจก็จากไป ลุงก็ได้แต่ปาดเหงื่ออย่างเลิ่กลั่กก่อนจะรีบเหยียบคันเร่งเพื่อเดินทาง เขาดูหวาดกลัวและหวาดผวา จนรถได้ขับผ่านอุโมงค์เมียก็โทรตามว่าทำไมไม่กลับบ้านไปตกปลาวาฬหรือไง ลุงก็บอกว่าใจเย็นก่อนดินี่ก็รีบกลับมากแล้ว พอดีเจออุบัติเหตุ ชนกวางนะชนกวาง แต่เมียก็ไม่ฟังทำให้ลุงโมโหทว่าจังหวะนั้นก็มีกวางมาตัดหน้า จนลุงนั้นสะดุ้งและวางสายจากเมียไป แต่แล้วกวางที่เห็นเมื่อกี้มันกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย ลุงได้แต่ตกใจกับภาพที่เกิดขึ้น และได้เห็นรอยกระจก น่าจะเป็นลายนิ้วมือของตำรวจทำให้ลุงยิ่งหงุดหงิดตำรวจบ้าเอ้ยจะจับอะไรให้มันดูหน่อยดิวะ มือก็เละเวนเขาพยายามใช้ที่ปัดกระจกเช็ด แต่มันก็ไม่ออก จนมองดูดีๆ จนรู้ว่ารอยมือนั้นเกิดจากด้านในน่าแปลกมีใครไปจับมาหรือไง ก่อนที่รอยมือมากมายจะปรากฏไปทั่วกระจก ช่างหัวมันไว้กลับดีกว่า เช็ดไปก็มีแต่เพิ่มมากขึ้น ลุงได้แต่หวาดผวัน เขาจ้องมอง GPS เพื่อตรวจสอบเส้นทาง ไม่รู้ว่าหลงมาถึงที่ไหน แต่ความจริงไม่ใช่การหลง เขามาหาที่เพื่อทิ้งบางอย่าง ที่ซ่อนอยู่ไว้ท้ายรถ นั่นคือกระเป๋าที่มีเศษผมหลุดลงมา หรือเหตุแจ้งเตือนคนหายที่ตำรวจได้ยินจากวัวเมื่อกี้จะเกี่ยวข้องกับลุง ลุงคิดจะทิ้งกระเป๋าใบนี้ แต่ด้วยเศษผมที่เห็นก็ทำให้เขาหวาดกลัว เลยตัดมันทิ้งซะเลย แล้วโยนทิ้งไป เขาขับผ่านอุโมงค์อีกครั้งเพื่อหาที่ซ่อนในการทิ้งกระเป๋าแต่แล้วในอุโมงค์นั่นเองผู้หญิงในกระเป๋าก็ได้โผล่มารอยมือมากมายปรากฏขึ้นอีกครั้งทำให้ลุงตาเหลือกตาลอยลุงโมโหหนักว่าไอ้ผีบ้าต้องการอะไรกันเนี่ยศพมึงอยากจะเละมากอีกหรือไงเขาเลยใช้คัตเตอร์กรีดไปที่กระเป๋าเอาค้อนทุบกระเป๋าเพื่อทำลายล้างศพกล้าดียังไงมาหลอกกูเจอนี่เจอนี่หน่อยเป็นไงแต่ทว่าเมื่อลุงเปิดกระเป๋าใหญ่ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่อยู่แล้วก่อนที่จู่ๆประตูในอุโมงค์จะถูกเปิดออกศพของผู้หญิงถูกยัดอยู่ด้านในและคลืบคลานออกมาอย่างเชื่องช้ามาหาลุงทีละคืบทีละก้าวลุงก็ร้อนรนรีบขึ้นรถเพื่อจะหนีแต่ผีหนีเท่าไหร่มันก็ยังตามหลอกหลอนผีสาวรีบค้อนของลุงฟาดหัวลุงซ้ำไปซ้ำมาโดยที่ลุงก็ได้แต่กรีดร้องด้วยความเจ็บปวดก่อนจะสิ้นใจในเวลาต่อมาและตอนที่1ก็ได้จบลงต่อกันด้วยตอนที่2ที่มีชื่อว่าสาวชุดแดงที่นี่คือโรงพิธีศพที่ซูจินได้มาร่วมไว้อาลัยให้กับเพื่อนสมัยมัธยมนามว่าอุนจีเพื่อนสาวได้ทักทายและพูดคุยกันว่าแก๊งเรามากันครบหรือเปล่าสาวๆก็ตอบก็น่าจะมาครบนะยกเว้นฮุนจูซึ่งชื่อนั้นก็ทำให้ซูจินไม่พอใจใหญ่นั่นยังมีหน้ามาอีกเหรอเจอมันครั้งสุดท้ายก็ยังแต่งตัวเสลอผมยังกับฝอยขัดหม้อเห็นได้ชัดว่าซูจินนั้นไม่ค่อยลงรอยกับเพื่อนเก่าที่ชื่อว่าฮุนจูเท่าไหร่จนเธอได้กลับมาที่อพาร์ตเมนต์จอดรถตามปกติและกำลังเดินไปที่ลิฟต์ในจังหวะนั้นก็ได้มีหญิงสาวชุดแดงจ้องมองมาที่เธอโดยที่ตาไม่กระพริบเลยถึงแม้เธอจะเดินจากไปสาวชุดแดงก็ยังคงจ้องมองมาซูจินไม่อยากคิดอะไรมากเพราะเธอเพิ่งย้ายมาที่นี่ไม่รู้ว่ายายนั่นจะเป็นคนบ้าหรือเด็กพิเศษอะไรประมาณนี้ละมั้งมองอยู่ได้น่ารำคาญและในค่ำคืนนั้นซูจินก็ได้มาทักทายเพื่อนข้างห้องและเอาเค้กมาเพื่อผูกสัมพันธ์ก่อนจะสอบถามเรื่องผู้หญิงชุดแดงฉันเจอนางหลายครั้งแล้วทุกครั้งก็ใส่ชุดแดงชอบมองมาแปลกๆแต่เพื่อนบ้านก็ตอบว่าไม่รู้นะไม่เคยเห็นสักหน่อยขอโทษจริงๆไม่รู้เลยซูจินก็ยังสงสัยต่อไปเกี่ยวกับสาวชุดแดงจนกระทั่งมันโผล่มาต่อหน้าต่อตาเธอมันกำลังวิ่งเข้าใกล้เธอซูจินนั้นร้อนรนและหวาดกลัวรีบกดรหัสเพื่อเข้าห้องตัวเองอย่างรวดเร็วสาวชุดแดงไม่รู้เป็นบ้าอะไรแต่เมื่อเธอส่องผ่านกล้องหน้าประตูก็เห็นว่าสาวชุดแดงกำลังจ้องมองมาทำท่าทีหวาดกลัวและหน้าก็อาบโชกไปด้วยเลือดโชคดีที่นั่นเป็นเพียงแค่ความฝันที่ทำให้เธอสะดุ้งตื่นและหัวหน้าก็ได้โทรมาอัปเดตงานทำให้ซูจินต้องมานั่งหน้าคอมยามวิกาลทั้งที่นี่เป็นเวลาพักผ่อนแท้ๆเธอทำงานจนเกิดอาการเมื่อยเลยลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสายสายตาของเธอก็เหลือบมองหนังสือรุ่นที่วางอยู่บนชั้นมันมีรูปของเธอและแก๊งของเธอด้วยรวมถึงสาวอีกคนหนึ่งที่ไม่ค่อยเข้ากลุ่มเท่าไหร่นี่ก็น่าจะเป็นฮุนจูในเช้าวันต่อมา ซูจินก็จะไปทำงานเดินผ่านลานจอดรถอีกครั้งและได้เห็นว่าสาวชุดแดงคนนั้นยังยืนอยู่จุดเดิมจ้องมองมาที่เธอเธอก็ถามว่ามองอะไรอ่ะมีอะไรหรือเปล่าก็บอกมาสิมัวแต่มองอยู่อย่างเงี้ยมันแปลกนะแต่แล้วณบัดนั้นก็มีรถคันหนึ่งขับผ่านไปและทำให้ผู้หญิงคนนั้นได้หายตัวไปด้วยซูจินเริ่มกังวลกับการมีอยู่ของสาวชุดแดงถึงแม้จะเป็นเพียงแค่การจ้องมองก็ทำให้เธอกลัวจนเอาไปฝันเลยวันนั้นเธอเลยมาถามเพื่อนว่ารู้ไหมว่าอุนจีที่เราเพิ่งไปงานศพตายยังไงเพื่อนคนนั้นก็ตอบว่าอุนจีโดดตึกตายแต่ในที่เกิดเหตุประตูชั้นดาดฟ้าล็อกเอาไว้มีความเป็นไปได้ที่เธอจะปีนบันไดเพื่อขึ้นไปชั้นดาดฟ้าซึ่งนั่นก็ทำให้ซูจินประหลาดเพราะเพื่อนเธอคนนี้กลัวความสูงจะตายจะเอาความกล้าที่ไหนปีนขึ้นบันไดอย่างวิการวะหรืออุนจีกำลังหนีอะไรอยู่เพื่อนก็งงและทำไมต้องหนีล่ะนางก็แค่ขึ้นไปเองและโดดลงมาเฉยๆอ่ะเพื่อนเลยปลอบซูจินที่เครียดอยู่ว่าอย่ากังวลไปเลยเธอควรดีใจนะเพราะใครก็ต่างอิจฉาที่เธอได้งานสบายแต่ซูจินกลับตอบว่าแล้วคนอย่างเธอจะไปรู้อะไรทำให้เพื่อนมีสีหน้าที่ไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่จนเพื่อนคนนั้นเผลอพูดออกมาว่าในโลกใบนี้มีหลายคนที่อยากเห็นเราทรมานโดยเฉพาะเธอกับอุนจีที่ร้ายที่สุดซูจินก็กลับมามองเพื่อนด้วยสายตาที่ดุดันมันหมายความว่ายังไงเพื่อนก็ทำท่าตกใจบอกว่าแค่พูดลอยๆนะมันออกมาเองไม่ได้คิดอะไรเลยซูจินไม่สนใจไม่แคร์ใครอยู่แล้วในเย็นวันนั้นหลังจากทำงานเสร็จเธอก็กลับมายังคอนโดกดลิฟต์ตามปกติแต่แล้วลิฟต์มันก็เปิดออกในชั้นที่3ก่อนที่สาวชุดแดงจะโผล่มาซูจินเลยกดลิฟต์เพื่อหนีแต่ผ่านไปทีละชั้นประตูก็ยังเปิดออกสาวชุดแดงก็ยังโผล่มาเรื่อยๆในแต่ละชั้นในแต่ละชั้นสาวชุดแดงไม่พูดอะไรเลยสักคำแต่มีท่าทีหวาดกลัวจนเธอพะวงจนทำอะไรไม่ถูกโชคดีที่ลิฟต์ก็มาถึงชั้นที่เธอพักอยู่เลยรีบไปที่คอนโดกดรหัสเพื่อเปิดประตูกดอย่างรวดเร็วแต่ด้วยสติที่เตลิดเปิดเปิงกดมั่วซั่วจนรหัสไม่ถูกต้องสาวชุดแดงยังเข้าใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาจนเธอนั้นไม่มีเวลาต้องรีบวิ่งหนีต่อไปไม่เข้าห้องก็ได้เดินไปตามชั้นบันไดขึ้นไปด้านบนจนมาถึงประตูชั้นดาดฟ้าแต่ประตูบานนั้นก็ล็อกเอาไว้เธอมาถึงทางตันที่หนีไม่รอดสาวชุดแดงอยู่ใกล้ๆแล้วแท้ๆแต่ทว่าจู่ๆมันกลับเลือนหายไปซูจินเฝ้ามองจนมั่นใจว่าสาวชุดแดงไม่อยู่แล้วเธอไม่กล้าจะใช้ลิฟต์อีกต่อไปเลยใช้บันไดเดินลงมาจนถึงใต้คอนโดคืนนี้ไปนอนที่อื่นดีกว่าเธอพยายามติดต่อเพื่อนในระหว่างที่จิ้มมือถืออยู่นั้นมืออันเย้ยสยายก็มาจิกหัวเธอลากเธอขึ้นไปตามผนังปีนป่ายขึ้นไปผ่านทีละชั้นทีละชั้นซูจินไม่อาจตอบโต้ จนมาถึงชั้นบนสุดสาวชุดแดงก็พูดว่าฉันเองนะซูจินซูจินก็จำได้ว่านั่นคือฮุนจูเพื่อนสาวที่เธอรังเกียจและสาวชุดแดงก็ได้ปล่อยหัวเธอจนหน้าเธอกระแทกพื้นถึงแก่ชีวิตก่อนที่ภาพจะตัดมาที่ห้องของซูจินที่มีหนังสือรุ่นวางอยู่บนโต๊ะและเสียงทิ้งท้ายที่ว่าเธอคือรายต่อไปนะรอก่อนเธอและตอนที่2ก็ได้จบลงมาต่ออย่างรวดเร็วกับตอนที่3ที่ภาพปรากฏในช่องปากเพราะนี่เป็นตอนที่มีชื่อว่าปรสิตฟันเรื่องราวของหมอฟันคนหนึ่งที่ตรวจคนไข้ตามปกติจนมีคนไข้เคสหนึ่งมาด้วยอาการปวดฟันที่รวดร้าวปวดจนกัดอะไรไม่ได้ปวดจี๊ดลามถึงสมองเลยเหมือนหัวจะระเบิดไปด้วยเลยหมอตรวจสอบดูก็ไม่เจอฟันผุทุกอย่างก็ปกติต้องไปเอ็กซเรย์หมอวินิจฉัยไม่ได้ในตอนนี้เลยจะเอาผลเอ็กซเรย์ไปตรวจสอบก่อนและจะรีบตามมาเพื่อรักษานะครับคงใช้เวลาไม่นานเดี๋ยวจะเรียกตัวอีกทีนะครับซึ่งหมอก็ทำงานตามปกติจนกระทั่งคลินิกปิดหมอเป็นคนรักสะอาดชอบล้างมืออยู่เป็นประจำตอนนี้พยาบาลก็ขอตัวกลับไปหมดแต่หมอก็ได้เห็นว่าที่บ้วนปากมันยังไม่สะอาดเลยบ่นออกมาว่าทำไมพยาบาลสะเพร่าจังน้ำก็ยังไม่ระบายหรือท่อจะอุดตันเมื่อเอาสิ่งสกปรกออกมาหมอก็ต้องตกใจกับสิ่งที่ยัวเยี่ยอยู่เลยโยนสิ่งนั้นทิ้งลงถังขยะเลยรีบกดเจลล้างมือค่ำคืนนั้นหมอทำอะไรไม่ได้เลยได้แต่ดูแผ่นเอ็กซเรย์ในช่องปากของคนไข้จนเห็นสิ่งนั้นที่มีลักษณะที่เขาเจอก่อนหน้าและเอาเรื่องนี้ไปปรึกษารุ่นพี่รุ่นพี่ก็บอกว่ามันเหมือนตัวปรสิตเลยไม่คิดเลยว่ายุคนี้จะเห็นอะไรแบบนี้อีกเมืองเราเป็นเมืองที่น้ำสะอาดปรสิตในน้ำแทบจะไม่มีและไม่เคยเจอปรสิตอยู่ในฟันเลยนะนายลองไปหาข้อมูลที่ห้องสมุดสิเคยมีประวัติเรื่องปรสิตในช่องฟันอยู่งานวิจัยเก่าๆอาจจะมีเขียนอยู่บ้างซึ่งหมอคนนี้ก็ไม่รีรอรีบไปตรวจสอบข้อมูลจนไปเจองานวิจัยเล่มหนึ่งว่าด้วยปรสิตในช่องฟันมีลักษณะเป็นหนอนที่ต้องอาศัย host ในการอยู่รอดซึ่งมีการจดบันทึกตั้งแต่ปี 1940 ปัจจุบันก็น่าจะสูญพันธุ์ไปหมดแล้วอย่างถาวรเลยล่ะว่ากันว่ามันจะอาศัยอยู่ในช่องฟันก่อนจะเลื้อยไปยังดวงตาและทำลายก้านสมองของคนในยุคนั้นมีคลินิกแห่งหนึ่งที่ก่อตั้งโดยต่างชาติพยายามวิจัยเรื่องปรสิตตัวนี้แต่ปัจจุบันไม่มีการบันทึกผลการวิจัยเลยปรสิตในช่องปากที่สูญพันธุ์ไปแล้วจะกลับมาหรือนี่จะเกี่ยวข้องกับคนไข้คนนั้นหมอได้โทรถามพยาบาลว่าคนไข้คนนั้นจะมานัดวันไหนพยาบาลก็ตอบว่าวันนี้งั้นก็ดีเลยผมเพิ่งได้ข้อมูลมาใหม่ซึ่งคนไข้คนนั้นมาด้วยอาการเจ็บปวดรวดร้าวปวดจนยาพาราก็เอาไม่อยู่หมอเองก็กังวลถึงขั้นต้องใส่แมสถุงมือและที่ปิดตากลัวว่าปรสิตจะมาสิงอยู่ในตัวเขาเลยชี้แนะให้พยาบาลตรวจสอบเพื่อความมั่นใจแต่พยาบาลก็ไม่มีความสามารถพอจนเขาต้องลงมือเองหมอที่เป็นกังวลกลัวว่าปรสิตจะลามแต่ยังไงก็ต้องผ่ามันออกเพื่อทำลายหมอมือสั่นระรัวทั้งที่ตลอดมามือนิ่งจับมีดผ่าตัดก็แทบไม่ไหวติงแต่ตอนนี้เขาหวั่นใจ หัวใจเต้นตึกตักแต่ก็ต้องกรีดช่องเหงือกและผ่าดึงปรสิตก้อนนั้นออกมาทันทีที่ผ่าออกมาได้หมอก็โล่งแต่คนไข้ไม่โล่งกลับอาละวาดทุรนทุรายเข้ามากัดคอหมอราวกับซอมบี้ที่ออกอาละวาดพยาบาลที่อยู่ใกล้ก็ไม่รอดโดนกลืนกินต่อหน้าต่อตาหมอซึ่งหมอก็ไม่ทันจะช่วยเหลือเพราะเขามีบาดแผลที่คอเลยคลืบคลานออกไปจากห้องนี้ขังคนไข้กับพยาบาลเอาไว้ด้านในและเมื่อหมอจกบางอย่างออกมาจากคอนั่นคือปรสิตหมอนี่คือสิ่งที่หมอกลัวปรสิตฟันเข้าสู่ร่างกายเขาเขาหากระจกมาตรวจสอบเหงือกเมื่อเห็นจุดต้องสงสัยก็รีบจัดการกับฟันตัวเองแต่มันก็ทุกข์ทนทรมานไม่ได้ฉีดยาชาเพราะต้องทำอย่างรวดเร็วไม่มีลูกมือไม่เคยทำฟันตัวเองก่อนที่เขาจะเห็นว่าพยาบาลที่อยู่ในห้องตอนนี้กลายเป็นซอมบี้ไปแล้วเขาจะอยู่รอดอีกนานเท่าไหร่และจู่ๆเขาก็ปวดตาซ้ายขึ้นมาเลยส่องกระจกให้เห็นได้ชัดว่าปรสิตเหล่านั้นกำลังชอนชัยอยู่ในดวงตาหมอดิ้นทุรนทุรายสติสตาเลื่อนเลือนลางสมองโดนควบคุมโดยปรสิต 100% จนเขาแปลเปลี่ยนกลายเป็นซอมบี้อย่างเต็มตัวและคลินิกแห่งนี้ก็นองไปด้วยเลือดและตอนที่ 3 ก็ได้จบลง